เสียงกระหึ่มตึงตังเสียงคนรำร้องถามเสียงสนั่นสนามอยากจะถามว่าเสียงใครเรามาจากล้านนาเราจะมาเอาชัยทีมฟุตบอลเชียงใหม่ เชียงใหม่ FC เราจะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการเลาะรั้วดงพยัคฆ์ครับ วันนี้ผมอยู่กับ2พิธีกร นะครับ ทางด้านซ้ายมือของผมก็คือ ตูไล นี่ตูไลนะครับแล้วก็
ถ่ายรูป
ฝั่งขวามือก็เป็น
กิ๊กครับกิ๊กซี่กิ๊กซี่
กิ๊กซี่ ลืมชื่อครับกิ๊กซี่แล้วก็ผมได้ชื่อเกครับอยู่กับผม เกือบทุกเทปอยู่ละเทปนี้เป็นเทปที่10ครับใช่ไหม
ใช่ครับเทปที่10 แล้วนะครับ
เทปนี้เป็นเทปที่ 10 ก็ เป็น ตามปกติเราก็จะมีอยู่3ช่วงด้วยกัน ก็ช่วงแรกนี้ก็เป็นเรื่องของ วิเคราะห์เกมที่ผ่านมา
ใช่แล้ว
เกมที่ผ่านมาเราเจอกับ
ตากครับตาก FC
ทหารเสือพระเจ้าตากตาก FC นั่นเองนะครับก็ เป็นเกมที่เราเล่นในสนามสมโภชเชียงใหม่700 ปีครับ ก่อนเกมเป็นไง
ก็มีการ
คุณตุลาย
ประเพณี ปีในเมืองนะครับรดน้ำดำหัว
รดน้ำดำหัวปีใหม่เมือง
ใช่
ครับผม
ประธานพ่อเลี้ยงของเรา
แล้วก็ ก่อนหน้านั้นนะฝนตกมาอย่างหนักเลยใช่ไหม
ใช่ครับก่อนเกม
ก็คือโอ้โหน้ำเต็มเลย
แล้วก็วันๆสภาพสนามอยู่พอสมควร
สภาพสนามแต่ต้องยกนิ้วให้กับ สนามสมโภชเชียงใหม่700 ปีครับก็
ระบายน้ำได้
ระบายน้ำได้ดีขึ้น
ดีขึ้น
เตรียมความพร้อมสู่กีฬาแห่งชาติลูกเกมเป็นไงคุณกิ๊กวันนั้น
ลูกเกม วันนั้นผมว่าอึดอัดมากเลยนะครับลูกเกมสำหรับ
ก็ผู้เล่นเราส่งผู้เล่นสำรองลงนะครับแล้วก็ผสมกับตัวจริงบ้าง
ครับ ส่งมาลอง ใช่
ในบางตำแหน่งก็ วันนั้นเราเปิดหัวมาดีนะผมว่า
ครับเปิดหัวว่า
นาทีที่10แค่นั้นเองครับก็เป็น จังหวะที่ ชนะพล จ่ายไปให้กับ
สุริยง
หมายเลข10 สุริยงเพชรหานครับ
เข้าไป
หลุดเข้าไปแล้วก็สุริยงแตะเข้ามาหน้าโกลแล้วก็เป็นทองชองที่ชาร์จเข้าไป
ครับ
เราได้นาทีที่10เองนะตอนนั้นเราเกือบ
ครับ ได้เร็ว
เราโหแบบ
ตอนแรกคิดว่า
ผมว่า
คิดว่าสกอร์จะไหลแล้วนะ
ไหล คิดว่าไหลแน่นอน
จะไหลเหมือนกัน
เพราะเราได้ไวแต่หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ที่ช็อกแฟนบอลนิดนึง
ครับ
นาทีที่41โดยประมาณนะครับก็
ครับ
เป็นผู้เล่นหมายเลข11ของตาก FC ที่วอลเล่ลูกนั้นเข้าไป
ครับ นั้นถือว่าสวยงามนะครับ
เป็นจังหวะที่เราสกัดบอลออกมาแล้วก็เขาหม่งย้อนกลับมา
ย้อนกลับมา
แล้วก็วอลเล่เข้าไปก็ ช็อกเหมือนกันนะ
ช็
1-1
อกแฟนบอลเชียงใหม่เงียบกันทั้งสนาม
ก็ จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับ ครึ่งหลัง
หลังเป็นไงครับ
ครึ่งหลังลูกเกมถือว่าสูสีกันนะครับสำหรับครึ่งเวลาหลังนะครับ
ครับผม
แล้วเรามาได้สกอร์เพิ่มจาก
เปลี่ยนตัว
อนุชานะครับ
อนุชาเป็นตัวสำรองนะวันนั้น
ครับเป็นตัวสำรองวันนั้นลงมาแทนวสุวัฒน์นะครับวันนั้น
ครับผม
ก็จากการคอร์สของสุริยงนะครับสุริยงในวันนั้น
คนเดิม สุ
assist 2 ลูกเลยนะวันนั้น
ริยง จ่าย2ลูกเลยสำหรับวันนั้น
2S
2 assist
ก็โดยรวมๆแล้วผมคิดว่า
อนุชาเข้า
มัน สำคัญที่สุดคือ3แต้ม
ครับ
3 แต้ม
เราทำตามเป้าหมายใช่ไหมครับก็คือ
โอเค
จริงๆสกอร์ถ้า แฟนบอลหลายคนก็คงคิดว่าเอ๊ะ เราเจอทีมตาก เราน่าจะตุนเราซึ่งเขาไปมองสกอร์
ซึ่งแพ้มา
ก็ไปมองสกอร์
นัดก่อน 7-1ก็
ก็คือเราอย่าไปมองอย่างนั้นดีกว่า
เราแฟนบอลไปคาดหวังกัน
ใช่คือ
แต่
เราควรจะมองว่า
มองถ้าเท่ากันเนี่ยโอ้โหมันเป็นสกอร์ที่พอดีแล้วนะ
ใช่ไหม
สกอร์ที่
คนควรจะมองว่าเขาแพ้มา 7-1 แล้ว
เขาก็ต้องไปทำการบ้าน
เขาต้องมาทำอะไรบ้างนะเขาคงไม่แพ้มาให้เราแบบ 10-0 อะไรอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้อะ
ใช่
ก็ถือว่าตรงเป้าหมายแล้วกันนะครับสำหรับ เกมที่เจอตากก็ส่งผลให้ เป็นไงสกอร์อันดับตารางคะแนน
ตอนนี้เราก็นำเป็นจ่าฝูงอยู่
นำเป็นจ่าฝูง
ครับ
4 แต้ม
นำทิ้งเพิ่มไปเป็น4
นำจากอันดับ2 4 แต้ม
เพราะว่า
แต้ม
หลังจากนั้น ทีมพิษณุโลกก็คว้า3แต้มได้ ก็มี20แต้ม ในขณะที่ทีมที่ตามเราทั้งพิจิตรแล้วก็แพร่ที่เขาเจอกันเองเนี่ย เขาก็ไปเสมอ 1-1 ก็ทำให้แต้มเขามี20แต้มก็กลายเป็นว่าทีมที่ตามเรา3ทีมมี20แต้มเท่ากันหมดเลย
สนุกครับผมว่าปีนี้หัวตารางแข่งกันสนุกครับผมสนุกมาก
ใช่
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ในส่วนของช่วงแรก เดี๋ยวเราลองไปดูช่วง2กันต่อแล้วกัน
ได้ครับ
ครับก็เข้าสู่ช่วงที่2ครับเป็นช่วงของการวิเคราะห์เกมที่กำลังจะมาถึง
ครับ
เกมถัดไปวันที่28 เมษายน
ครับ
เวลา 15 นาฬิกาครับเชียงใหม่ FC ออกไปเยือน
สุโขทัย FC ครับ
ครับผมค้างคาวไฟนั่นเองก็ เกมนี้จะเป็นเกมที่ เป็นการออกไปเยือนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คุณกิ๊กว่ายังไงสำหรับ เสร็จผู้เล่นของเชียงใหม่ FC
สำหรับนัดนี้ถือว่าไม่ง่ายสำหรับเรานะครับ เราน่าจะจัดชุดใหญ่นะครับ ผมว่าลูกผู้รักษาประตูนี้น่าจะเป็นมานพอีกครั้งหนึ่งนะครับครับ
มานพ แต่วันนั้นวิชิตชัยทำผลงานดีนะ
เฝ้าเสา โอเคใช้ได้นะครับสำหรับพิชิตชัยนะครับ
ใช้ได้นะครับก็ประตูยังไม่ชัวร์เลย
ยังไม่ชัวร์ครับ
ผมว่าไม่ชัวร์นะครับ
แบ็คขวาน่าจะเป็น
แบ็คขวาน่าเป็นจักรพงศ์
จักรพงษ์แสนหลวงน่าจะได้กลับมายิง
นัดก่อนเขาที่เขาไม่ได้ลงเพราะว่า มีอาการท้องเสีย
เขา ท้องเสีย
ครับผมเซนเตอร์
เซนเตอร์ฮาฟน่าจะเป็น
คน
คนเดิมนะครับเลเก้กับเกียร์วุฒิรองชัย
คู่เดิมนะครับเลเก้กับ ยุรวุฒิรองชัย
แบ็คซ้ายก็น่าจะเป็นอนุชากลับมา
อ เนชาน่าจะกลับมา ครับผมแผงกองกลาง
แผงกองกลางนะครับคู่กลางผมว่าน่าจะเป็นสิทธิพงศ์ นะครับสิทธิพงศ์กับจับคู่กับคึกฤทธิ์
จับคู่กับ คึกฤทธิ์ครับ
หรือไม่อาจจะมีพิเชษ
ครับ
รอเสียบอีกนะครับ ปีกสองข้างนะครับด้านซ้ายน่าจะเป็นคริสต์มาสนะครับกลับมา
มาน กอขวา
หลังจากที่ด้านขวาเป็นน่าจะเป็นวรุษแหละครับวรุษนะครับนาทียาได้พัก
วรุษครับ กองหน้าก็คงเป็นอามัวที่กลับมา
ครับอามัว
น่าจับคู่กับ
แต่ ผมว่าอีกคนหนึ่ง
ผมน่าจะเดาว่าเป็นอนุชา
อนุชาได้ไหม เนี่ยผมก็เดาว่าเป็นอนุชา
เพราะว่าอนุชาเพิ่งทำประตูนัดที่ผ่านมาน่าจะได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับส่วนผู้เล่นของ
ใช่
ทางด้านของ
สุโขทัย
สุโขทัยนะครับก็จะมีรายชื่อ ก็มีตัวหลายๆตัวนะครับลองคุณตู่ลอง
ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นตัวพละหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ตัววิทยาลัยพละศึกษาของสุโขทัยนั่นเอง ที่เช็คไว้
ก็จะมี อรรถพล ปราดบำรุงนะครับ
ผู้รักษาประตู
ผู้รักษาประตูผู้รักษาประตู
เขามีรายชื่อแค่21คนนะสำหรับสุโขทัย แล้วก็มีต่างชาติคนหนึ่งก็คือหมายเลข 6 จัสติน
หมายเลข 6ครับจัสติน
ครับ
เป็นชาวไนจีเรีย
ชาวไนจีเรียนะครับก็สุโขทัยนะที่ผ่านมาเจอศึกหนักเลยนะครับก็ บุกไปเยือนปากน้ำโพ NSRU นะครับก็พ่ายมา4-1เกมนี้ก็
ฟัง
เราลองวิเคราะห์กันว่าการบุกไปเยือนสุโขทัยเป็นยังไง
ผมว่าอย่างที่พูดมันไม่ง่ายครับยิ่งเขาเจอกับทีมใหญ่ ยก ก็ทีมใหญ่อยู่แล้วเราก็ทีมใหญ่คือทุกทีมเจอกับเชียงใหม่ มันไม่มีอะไรง่ายแน่นอนยิ่งเราไปเยือนผมว่า เป็นเกมที่สนุกครับ
สกอร์
สกอร์ผมว่า
อะไรคือ 2
2-0 2-0ครับ 2-0 2-0น่าจะ 2-0
อ้าวโอเค 2-0นี่คือเชียงใหม่ชนะใช่ไหม
เชียงใหม่ชนะ2-0
ครับผม
น่าจะอยู่ราวนี้
ทางด้านกิ๊กอ่ะกิ๊กว่าไง
สำหรับผลนัดนี้นะครับผมว่าทีมเล็กๆที่มาเจอเชียงใหม่คือสังเกตได้เลยเล่นดีทุกนัดความมุ่งมั่นเขาเล่นดีทุกนัดนะ
ความมุ่งมั่นนะ เขาต้องการถ้าเขาชนะได้เขาก็
ผมสังเกต นะนัดเจอพะเยาเจอตากเจออุทัยเขาเล่นดีหมดนะ
ไม่ใช่งานง่ายเลย
ไม่ใช่งานง่ายเลย สำหรับนัดนี้ผมว่าเชียงใหม่น่าจะเฉือน1 ลูก 1 ลูกนะครับ
ดาวเด่นของสุโขทัยนี่ใครครับ
ดาวเด่นของสุโขทัยเป็นหมายเลข7กัปตันทีม เอกภพทองปอนอันนี้เป็นกัปตันทีมนะครับแล้วก็ผู้เล่นที่เพิ่งยิงนัดล่าสุดเนี่ย
อ๋อ
คือผู้เล่นหมายเลข14 ชื่อธีรวุฒิคำเย็นคนนี้เพิ่งยิงปากน้ำโพมา
โอ้
ลงสม่ำเสมอเลยนะครับ สำหรับผมนะครับก็ สุโขทัย เขาเป็นทีมที่ อะไรอ่ะ
เล่นด้วยกันมานาน
เล่นด้วยกันมานาน เป็นทีมที่ เล่นด้วยกันทั้งกีฬามหาลัยอะไรต่างๆว่าเขา
ทีมเวิร์ก
เป็นทีมที่อยู่ด้วยกันมานะครับก็เรื่องทีมเวิร์กเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งแน่นอนเหมือนที่ทุกคนทั้งสองคนพูดอ่ะ เขา มีความมุ่งมั่นนะ
ครับ
เพราะว่าการเจอทีมอย่างทีมเชียงใหม่ที่ ถ้าจะพูดไปหน้าเวลานี้คือเราคือทีมหัวตาราง
หัวตาราง
การเจอทีมหัวตารางเนี่ยแน่นอนการ เสมอหรือแพ้มันคือการสนุกกับตัวของเขานะครับ
ครับ
ผมว่านะแต่การชนะได้ มันจะเป็นอะไรที่
โบนัส
เหลือเกินเป็นโบนัสของเรา
เป็น
ดังนั้น เรื่องของความกดดันเนี่ย มันจะถูกถ่ายโอน
ใช่
มันจะอยู่ที่เราอยู่ที่เชียงใหม่นะครับถ้าเชียงใหม่ได้ประตูแรกไวความกดดันจะคลายลง
ใช่
แต่ถ้า เราได้ประตูแรกช้าเนี่ย มันจะ กดดันไปเรื่อยๆกดดันไปเรื่อยๆดังนั้น
เบิ้มคิดว่าถ้าเกิดแบบเราได้เร็ว จะไหล
โอกาสสูงผมว่าไหล
เล่นในบ้านเขา ถ้าเล่นในบ้านเขาด้วยมันต้องไหลเขาต้องเปิด
ไหมเขาก็ต้องเปิดแรกทีนี้มันจะ
เขาต้องเปิดแน่
นัดนี้สภาพอากาศจะมีส่วนไหมจะเริ่มช่วย
มีส่วนไหมผมว่าไม่น่าจะมีส่วนเท่าไหร่ แต่ไม่แน่นะ เหมือนเราบุกไปเยือนน่านไงครับอากาศร้อนมาก
นานนาน อากาศโคตร
แต่ การเล่น5 โมง มันใกล้เคียงกับเวลา6 โมงมันไม่น่าจะมีปัญหามาก
ครับ
สำหรับตัวผู้เล่นเรา
ครับ
ที่น่าจะปรับเข้ากับอากาศได้เพราะบางทีเราก็มาวอร์มกัน5 โมงใช่ไหม
อ่าใช่
ประมาณนั้นนะครับให้ผมฟันธงว่าเราชนะ 2-0
ครับ
2-0 3-1 ก็อยู่ประมาณเนี้ย
อืม
แต่ชนะน่าจะ2 ลูกอ่ะ
ไม่สามแล้วครับ
ไม่3ละ แล้วก่อน3ก็ 2-1 นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันช่วงที่3ครับว่าวันนี้จะมีใครที่มา พูดคุยกับเราทางด้านของนักเตะนะครับแล้วก็มีเกมอะไรเล็กๆน้อยๆตามภาษาของ รายการเลาะรั้วดงพยัคฆ์ก็ สำหรับเทปนี้
ไม่ใช่ผมแน่นอนครับวันนี้
<laughs> วันก่อนแพ้มา ก็เดี๋ยว ในส่วนของเทปที่10ในส่วนของการนั่งพูดคุยกันก็คงไว้แค่นี้
ครับ
ครับแล้วก็พบกันใหม่เทปหน้าเทปที่11เทปที่11เราเปิดบ้านพบกับ
เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์ FC ซึ่งเล่นในบ้าน700 ปี
ใช่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะมีสถิติตอนที่เราเจอกัน ปี 2010 มาพูดคุยกัน
ครับผมก็สำหรับเทปนี้สำหรับการนั่งคุยกันก็คงไว้แค่นี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่เขาวอร์มกันข้างหลังเนี่ย ใครที่มาแข่งกับนักเตะแล้วก็จะสัมภาษณ์นักเตะคนไหน ครับผมเทปนี้ไว้แค่นี้ พวกเราก็คงต้องกล่าวคำลากันไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ ไอ้ยะ หัวตายหัวแตก แหม เฮ้ยแต่เข้า อยากเอาลูกตัดมาเตะแข่งกับเขาอะฟรีคิกอะ เรียบร้อย
โอเค สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงที่3นะครับ กับ การท้าดวลนักเตะนะครับ วันนี้พบกับพิเชษฐ์หาของแก้ว ครับผม เคยเล่นกับสโมสรไหนมาก่อนครับเนี่ย
เชียงรายยูไนเต็ดครับ
เชียงรายยูไนเต็ดนะครับผม วันนี้เราจะมาท้ายิงฟรีคิกคนละ2ลูก บทลงโทษนะครับ ใครแพ้ก็ม้วนหน้า3รอบ โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงไป ชมการแข่งขันเลยครับผม วันนี้วัดจ๋าเป็นผู้รักษาประตูนะครับ เอานี้ก่อนดีเขาถ่ายรายการ โอ้โห ไม่เข้าไม่เข้าตามผมบ้างตามผมบ้าง โอ้พร้อมนะครับ ไม่เข้าเหมือนกัน โอ้ นี่ก็ตายกันเว้ย สรุปผลนะครับ ง่ายดี ผมแพ้ไป 1-0 โอเคครับสำหรับเทปนี้ก็ ลาไปกับบทลงโทษของผมแล้วครับเทปนี้เป็นเทปสุดท้ายที่ได้เจอกับคิด นะครับผมลูกเสือสำรองเพราะว่าจะไปประกอบภารกิจต่างประเทศนะครับ มาดูบทลงโทษกันดีกว่าครับส่งท้ายสำหรับเทปหน้าเราจะไปเล่นในบ้านพบกับเชียงราย FC นะครับเทปที่ 11 โอเคนะครับ
เพชรบูรณ์
เดี๋ยวครับผม
นัดหน้าเจอเพชรบูรณ์
เชียงรายไม่ใช่เหรอต่อสุโขทัยอ่ะ
เพชรบูรณ์
อ๋อเหรอเจอเพชรบูรณ์นะผมโทษทีโทษทีโอเคครับผม ลาไปกับบทลงโทษของผมครับ3รอบ3รอบ
เบาหัว
เบาหัวเบาหัว
พี่ห้ามบนข้างอ่ะ
ฮะ
คือต้องขึ้นมาโนเบมอนโชว์แล้ว
โอเคครับผมไปครับสวัสดีครับ
ฝากใจไปด้วยกันวันนี้ต้องดีกว่า ถึงแล้วเวลา แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ไทยแลนด์แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ไทยแลนด์แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ไทยแลนด์แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ไทยแลนด์เชียงใหม่ FC